ประวัติ โวล์ฟกัง อมาเดอุส โมซาร์ท ท่านเป็นคีตกวีชาวออสเตรีย อัจฉริยะผู้มีชื่อเสียงระดับโลก เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม คริสตศักราช หนึ่งเจ็ดห้าหก ที่เมืองซัลซ์เบิร์ก มีพรสวรรค์ทางดนตรีตั้งแต่เด็ก โดยเริ่มเรียนดนตรีตั้งแต่อายุ สี่ ขวบ และเริ่มประพันธ์เพลงตั้งแต่อายุ หก ขวบ มีผลงานประพันธ์เพลงมากกว่า เจ็ดร้อย ชิ้น และเสียชีวิตเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง ในกรุงเวียนนา ในผลงานเพลงมากกว่า เจ็ดร้อย ชิ้นนั้น มีผลงานเพลงชื่อดังอย่าง ซิมโฟนี แคนตาตา และเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อใช้ในอุปรากร เช่น เดอะเมจิกฟลุต และดอนกิวานี โดยช่วงสุดท้ายของชีวิต เขาได้ไปใช้ชีวิตอย่างอิสระอยู่ในกรุงเวียนนา และเสียชีวิตด้วยโรคไทฟอยด์
ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของอิทธิพล อิทธิพลทางดนตรี เนื่องจากเพลงของเขามีความสมดุลทางโครงสร้าง และมีความไพเราะของท่วงทำนอง จึงได้มีอิทธิพลต่อนักประพันธ์เพลงรุ่นหลัง และหล่อหลอมพัฒนาการของดนตรีออเคสตราและดนตรีแชมเบอร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งซิมโฟนี ซิมโฟนีของเขาเนี่ยได้กลายเป็นผลงานชิ้นสำคัญที่คงอยู่ชั่วนิรันดร์ในบทเพลงคลาสสิก ซึ่งบรรเลงโดยวงออเคสตราทั่วโลก ต่อไปก็จะเป็นอิทธิพลทางด้านสมองและจิตใจ บทเพลงของเขาเนี่ยสามารถกระตุ้นการใช้เหตุผล ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง เสริมสร้างสมาธิ ความจำ ซึ่งนำไปสู่การนำดนตรีของโมซาร์ทมาประยุกต์ใช้ในสภาพแวดล้อมทางการศึกษา หรือนำมาใช้เป็นเครื่องมือบำบัด เพื่อปลอบประโลมผู้ที่กำลังเผชิญกับความวิตกกังวล ภาวะซึมเศร้า และปัญหาสุขภาพจิตต่างๆ ได้ค่ะ
ต่อมาเป็นแนวเพลงและเครื่องดนตรีที่ใช้นะคะ ดนตรีของโมซาร์ทยืนหยัดในฐานะต้นแบบของยุคคลาสสิก เช่นเดียวกับของไฮเดิล ในช่วงที่โมซาร์ทเริ่มแต่งเพลง ดนตรีในยุโรปถูกครอบงำด้วยสไตล์กาล็องที่เน้นความเรียบง่าย แต่โมซาร์ทเองได้นำเอาความซับซ้อนแบบบาร็อกกลับมาใช้ โดยปรับให้เข้ากับรูปแบบใหม่ๆ และสุนทรียศาสตร์ทางสังคมของยุคคลาสสิก โมซาร์ทเป็นนักประพันธ์ที่มีความสามารถรอบด้าน ท่านได้สร้างสรรค์ผลงานในทุกแนวเพลงหลักไม่ว่าจะเป็น ซิมโฟนี โอเปร่า คอนแชร์โตสำหรับเดี่ยว ดนตรีแชมเบอร์ และโซนาตาสำหรับเปียโน ท่านได้พัฒนาความซับซ้อนทางเทคนิคและมิติทางอารมณ์ของรูปแบบเหล่านี้ให้ก้าวหน้าขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะเปียโนคอนแชร์โตคลาสสิกที่ท่านพัฒนาและทำให้เป็นที่นิยมเกือบเพียงจะลำพัง ลักษณะสำคัญของดนตรีโมซาร์ทคือ ความชัดเจน ความสมดุล และความโปร่งใส ท่านได้รับอิทธิพลจากการเดินทางมากมาย เช่น จาก เจ ซี แบช ในลอนดอน และจากอิตาเลียนโอเวอร์ชัวร์และโอเปร่าบุฟฟาในอิตาลี ซึ่งหล่อหลอมให้เกิดภาษาดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ของท่าน โมซาร์ทเป็นอัจฉริยะในการแต่งเพลงสำหรับเครื่องดนตรีหลากชนิด เช่น ฟอร์เตเปียโน ซึ่งเป็นเปียโนรุ่นแรก ๆ ที่มีบทบาทสำคัญในคอนแชร์โตของท่าน รวมถึงคลาริเนต ไวโอลิน และเฟรนช์ฮอร์น นอกจากนี้ท่านยังเชี่ยวชาญในการแต่งโอเปร่าในทุกรูปแบบ เช่น โอเปร่าบุฟฟา โอเปร่าซีเรีย และซิงสปีล
อาย ไคลน์ นักมูสิก เป็นผลงานที่ดังและจำง่ายที่สุดของโมซาร์ท มีจังหวะคึกคัก แจ่มใส ฟังแล้วจดจำได้ทันที มีความเป็นคลาสสิกแท้ เดอะเมจิกฟลูต โอเปร่าแนวเทพนิยายที่ผสมความขบขันและบทเรียนทางศีลธรรม